Going Ritual Season สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Nine_SOM นะครับผม วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D Review Update 24.6 อีกเช่นเคยนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับ อัปเดตใหม่ล่าสุดนี้นะครับ ก็จะมีทั้งอาวุธใหม่แล้วก็ กิจกรรมใหม่เกี่ยวกับของแบบ ในเกมนะครับผมจะเห็นได้ว่าเปิดมาปุ๊บก็จะมีทั้งสัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองนะครับผมแม้กระทั่ง skin ตัวละครใหม่อย่างกับเหมือนพิษดันเต้ก็อยู่ในคลิปด้วยนะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยว่าผมเวลาเล่นในเกมปุ๊บสังเกตว่าหน้าจอพื้นหลังปุ๊บมันผมเล่นในมือถือนะครับแต่ว่าเมาส์เนี่ยที่ผมไม่ได้เลื่อนนะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลย กิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับของ เราเล่นในเกมแบบ Pixel Gun 3D นะครับผมอันนี้ก็จะนำเสนออาวุธปืนแรกของ Pixel Pass ตามชื่อคลิปนะครับผม อาวุธปืนแรกนะครับก็จะมีชื่อว่าปืนเกม Activating นะครับผม มีความประสิทธิภาพ 399 เป็นอาวุธชนิด Heavy ระดับ Legendary ยิงระยะไกล 64 บรรจุกระสุน 5 นัด เดินเร็ว 50 สามารถยิงติดกับดักพื้นแล้วก็ ตรงกับดักพื้นจะสามารถเล็งศัตรูเป้าหมายตามหานั่นเองนะครับผมลักษณะปืนนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับเป็นปืนของเป็นเกมของแพ็กแมนนะครับผมมันก็จะมีวงแหวนล้อมรอบวงด้วยนะครับผมการที่จะได้ปืนนี้นะครับคุณก็ต้องใช้ Pixel Pass อย่างแรกเลยนะครับผมในการปลดล็อกเป็นสีทองก่อน จะมีทั้งหมด2แบบด้วยกันนะครับผมก็คือแบบแรกถ้าเกิดแบบธรรมดานะครับก็คือ600นะครับผมส่วนอันที่2ก็คือ 1,200 นะครับผมก็เลยเปิดล็อกเลย โอเค ผมขอปลดล็อกก่อนละกันขี้เกียจผมเปิดกดไม่งั้นจะเสียเวลานะครับผมก็จะนำเสนออาวุธว่าปืนนี้ดียังไงนะครับผม โอเค ปืนแรกนี้ก็เวลายิงปุ๊บ มันจะเป็นลักษณะเป็นปืนกับดักนะครับผมแล้วสังเกตดีถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นกลายเป็นแบบเป็นจรวดแทนนะครับผม เหมือนเป็นปืนแพ็กแมนนั่นเอง ส่วนการโหลดกระสุนปุ๊บมันจะเป็นเกี่ยวกับการใช้แบบ มันเป็นปืนที่แบบมันเป็นปืนแบบ ที่กดนะ แต่การโหลดปุ๊บมันก็ใช้เวลานานนิดนึง ชอบเสียงแบบแอนิเมชันแบบ ก็ถือว่าแบบน่ารักดีนะครับผม มันจะเป็นปืนแพ็กแมนนั่นเองแต่ถ้าเกิดแปลเป็นไทยของปืนนี้นะปืนติดเกม <laughs> ไอ้นี่ตามชื่อ คลิปนะครับผม นี่เกมนี้ก็อัปเดตใหม่โอ้โห ปุ๊บโอ้โห เดี๋ยวถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆเราปุ๊บตัวจะแบบ damage ถามว่ามันแรงไหมมันก็แบบธรรมดานะครับผม ศัตรูถ้าเกิดว่าอยู่แบบแคบๆอย่างโรงเรียนสระน้ำครับก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงขบวนปุ๊บอันนี้คือเราเล่น map จีนทาวเวอร์นะครับผมแต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันตอนเช้านั่นเอง แต่มันจะมีกลางคืนก็อาจจะแบบไม่มีนะครับผมอันนี้แค่อัปเดตใหม่แค่ตอนเช้านะครับผมแต่จะมีบาง map ที่แบบมาเพิ่มนะครับผมเพราะฉะนั้นหากว่ามีอาวุธเพิ่มจะรีวิวก็จะมานำเสนอปืนใหม่นะครับผม ดูครับผมแพ็กแมนปุ๊บถึงแม้จะแบบติดตามปุ๊บมันก็ค่อนข้างช้าอยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่ายิงหัวได้ไหมมันก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นปืนแรกที่ basic อย่างที่เห็นเลยว่าแบบ เหมาะดีครับผม เวลาเล่นแบบสร้างกับดักพื้นก็ตามนะครับผม โอเคแบบนี้ก็ได้นะครับผมแบบก็เป็นแบบของในเมืองอีกแบบหนึ่ง ปั๊บ ระเบิดกันเลยทีเดียว รู้สึกว่าปืนนี้ไม่ค่อยยิง headshot สักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นยิงแค่ตัวระเบิดตรงตัวอย่างเดียวนะครับ เวลายิงปุ๊บ เห็นไหมเป็นแพ็กแมนจริงๆด้วย สวมแหวนแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเพิ่งเกิด spawn ต่อหน้าเลย แอนิเมชันแบบมันก็ยังเห็นเลย ปั๊บเขาให้ ปุ๊บโอ้โหระเบิดทีเดียวกันเลยทีเดียว spawn ก็ช่างเถอะอันนี้คือแล้วก็อย่างหนึ่งคือที่สำคัญคือมีระบบใหม่ของ Report Player นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่นอยู่ก็มาระวังดีๆนะครับ นี่แน่ ยิงกับดักคืนเมื่อไหร่ปุ๊บ ติดตามปืนติดตาม โหลดกระสุนโอ้โห skin ตัวละครใหม่มันก็จะเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับผม ติดกับดักพื้นบนดักทาง ดักทุกซอกทุกมุมเอากระสุนหมด ระเบิดตอดนะอัดตัวเองตัวซะเลยจบ แค่ปัญหานี่แน่ ติดกับดักพื้นติดกับดักพื้นซะเลย ดูดีมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม คนเล่นมาและนี่แน่ โหลดกระสุน โอ้โหดักสองคนเลย ไม่เป็นไร มา ไปอย่าง เฮ้ย ระเบิดระเบิด เฮ้ยเอาเดี๋ยวโอ้โหโดนดักเต็ม ไปมาไปกลับมา ส่งแหวนแป๊บหนึ่งติดกับดักพื้น นี่แน่ ไหนเงียบ นี่แน่ ยิงปุ๊บ <laughs> จากกับดักพื้นเป็น missile ติดตาม นี่ถือว่าแบบโอเคครับผมถูกใจนิดนึง นี่แหละ ยับอย่างที่เห็นเลยเวลา damage มันก็อย่างที่เห็นนะ ดู เขามีปืนเหมือนกัน ติดกับดักพื้นตามั่งอ่ะ นี่เนี่ย <laughs> ว่าแล้วดักทางไว้ก่อน โหลดกระสุน ไอ้อย่าง ตอนแรกผมเห็นครั้งแรกคิดว่าเป็นปืนของโซนิกเลยคือมันก็มีโซนิกผสมกับเป็นปืนแพ็กแมนไปด้วยนะครับผม นี่เนี่ยปืนแพ็กแมน นี่แน่ เจอแล้วเจอแล้วนี่แน่ โหลดกระสุน โอเค อย่างที่เห็นเลยครับผมว่ามันก็ ใช้ได้ครับผม โอเค สระน้ำนี่แน่ ปั๊บเข้าให้ ติดกับดักพื้นซะหน่อย ดักห้องสระน้ำก็ได้ครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่ นี่แน่ ดักนี่แน่เปลี่ยนเป็น missile ผมก็เลยใช้ skill แบบ เอาโมดูลที่แบบยิงไปนิดนึงก็ยิงดีครับผม ดูสร้างกับดักพื้นติดกับดักพื้น จรวดติดตาม โดนแย่งคิว ติดหวังกับดักพื้น นี่แน่เจอแล้วเจอที่มา เจ๋งกันเลยทีเดียวนี่แน่ ขึ้นภารกิจเฉยแสดงว่าผมใช้ปืนนี้ครบทุกแล้วนะครับผม บางกิจกรรมใหม่ก็แบบก็ต้องทำแบบมีจำกัดนะครับผมอันนี้ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกก็ผมก็รีวิวไปเลยส่วนอาวุธที่2 3และก็อาวุธของการเนี่ยก็ต้องรอติดตามใหม่นะครับผม โอ้โห ใช้ปืนเดียวกันปุ๊บตัดหน้าผม นี่ก็ต้องเหมือนกันไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกนี่วางกับดักพื้นเรียบร้อย <laughs> มาแฟร์ๆอย่างนี้แฟร์ๆครับผม โอ้ยเอ๊ะเจอคนหายตัวแบบเดี๋ยวดักทางเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะโอ้โห มาวางกับดักพื้นแพ็กแมน มีอะไรปรากฏตัวไหมเงียบเงียบมาก นี่นะวางกับดักพื้นโอเคได้จริงด้วย ได้กับดัก จรวดติดตาม แพ็กแมน โอ้โหกระสุนหมด กระสุนหมดก็ต้องใช้วิธีเดียวแหละ ระเบิดตัวเองจบเลย กับดักพื้นสวยครับ เดี๋ยวโอ้นี่เนี่ย นี่แน่ โอ้โห เมามันกันเลยทีเดียว นี่เวลาทำภารกิจ Pixel Pass Challenge ก็สามารถคุณใช้ปืนนี้ก็ได้นะครับผมแบบนี้ได้ อันนี้ก็ถือว่าผมครบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราติดตามอาวุธต่อไปก็เร็วๆนี้นะครับผมหลังจากผมก็มีการบ้านนะครับผม การบ้านบ้างกับสอบปะทักก็ใกล้จะครบนะครับผม ก็ค่อยๆรีวิวทีละอย่างนะครับผม อย่างที่เห็นเลยว่า นี่แหละ ถึงแม้จะ ยังไงดี ดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับผม เป็นอาวุธหนึ่งที่แบบยังพอแบบใช้ได้อยู่ดีนะครับผมก็จบกันครับสำหรับรีวิวอาวุธปืนแรกของ Pixel Pass ในเกมนี้ก็คิดเห็นอย่างไรดักจากดูคลิปนี้จบอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ครับผมหากมีคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้หรือผมพูดข้อมูลผิดพลาดเป็นประการใดผมต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ